โรงหนังร้างและคำเชิญที่แปลกประหลาด หมู่บ้านแห่งนี้เป็นสถานที่ที่ไม่ค่อยมีคนมาพูดถึง โรงภาพยนตร์เก่าที่ตั้งอยู่ในซอยมืดครึ้ม แทบจะกลายเป็นตำนานที่ไม่มีใครอยากเข้าใกล้ในตอนนี้ แต่ในอดีตมันเคยเป็นจุดศูนย์รวมความบันเทิงของคนในหมู่บ้าน มีการฉายภาพยนตร์ฮอลลีวูด หนังไทย หรือแม้กระทั่งหนังผีที่ทุกคนชื่นชอบและคาดหวังที่จะได้ชมในวันหยุด โรงหนังแห่งนี้เคยมีชื่อว่าจากดาวภาพยนตร์ และตั้งอยู่ที่หัวมุมซอยที่ทอยาวไปจนถึงป่าละเมาะแห่งหนึ่ง ชื่อของมันเต็มไปด้วยความหมายที่มีทั้งความยิ่งใหญ่และความเก่าแก่ แต่ความเจริญของมันได้จบลงเมื่อการมาถึงของโทรทัศน์และระบบคอมพิวเตอร์ทำให้คนในหมู่บ้านไม่ต้องเดินทางไปชมภาพยนตร์ที่โรงหนังอีกต่อไป ทว่าทุกสิ่งก็ไม่ได้หยุดอยู่แค่นั้น เมื่อคืนหนึ่ง ชายหนุ่มคนหนึ่งที่ชื่อพล ได้รับข้อเสนอที่ไม่เหมือนใครจากชายแปลกหน้าที่เข้ามาหาเขาที่ร้านกาแฟเล็กๆในกลางหมู่บ้าน พลเป็นชายหนุ่มที่ทำงานเป็นเจ้าของร้านเช่าหนังเล็กๆอยู่ในหมู่บ้าน เขาหลงไหลในโลกของภาพยนตร์อย่างมาก แม้ว่ารายได้จากการเช่าหนังจะไม่มากนัก แต่เขาก็มีความสุขที่ได้แบ่งปันความบันเทิงให้กับชาวบ้าน แม้ว่าบางครั้งจะรู้สึกเหนื่อยหน่ายกับการใช้ชีวิตในที่แคบๆที่ไม่มีอะไรแปลกใหม่ วันหนึ่ง ขณะที่เขานั่งอยู่ในร้านและทำการจัดระเบียบหนัง เขาเห็นชายคนหนึ่งเดินเข้ามาในร้าน ชายคนนั้นดูไม่เหมือนใคร เสื้อผ้าเขาดูเก่าและมืดมน ราวกับว่าเขาเพิ่งเดินทางมาจากที่ไกลโพ้น คุณพลใช่ไหม ชายแปลกหน้าถามเสียงต่ำ ใช่ครับ มีอะไรครับ พลยิ้มตอบ แต่ในใจรู้สึกแปลกใจเล็กน้อยที่ชายคนนี้รู้จักเขา ชายแปลกหน้าหยิบปากกาขึ้นมาเขียนบางอย่างลงในกระดาษ แล้วยื่นให้พลดู ผมมีหนังเรื่องหนึ่งที่ไม่เหมือนใคร หนังที่ใครก็ไม่เคยเห็นมาก่อน ผมต้องการให้คุณเปิดฉายที่โรงภาพยนตร์ของคุณ พลยืนนิ่งไปนิดหนึ่ง ขณะที่สายตาของเขาจับจ้องไปที่กระดาษที่ชายคนนั้นยื่นมา มันเป็นภาพของโรงหนังที่เก่าแก่ มีรอยแตกร้าวอยู่บนผนังและหน้าต่างที่แตกพร่า แต่ แต่โรงหนังที่นั่นไม่ได้เปิดแล้วครับ พลพูดเบาๆ ราวกับว่าไม่แน่ใจว่าชายคนนี้พูดเล่นหรือเปล่า ชายแปลกหน้ามองไปที่พลด้วยสายตาที่นิ่งสนิท ก่อนจะพูดคำที่ทำให้พลรู้สึกหนาวเหน็บขึ้นมาทันที ถ้าคุณเปิดฉายหนังให้ผม คุณจะได้ค่าจ้างที่มากมายเกินกว่าที่คุณจะคิดได้ พลรู้สึกเหมือนกับมีบางสิ่งดึงดูดเขาให้ตอบรับคำขอของชายแปลกหน้า แม้ในใจจะเต็มไปด้วยความสงสัย แต่คำว่าค่าจ้างมากมายทำให้เขารู้สึกตื่นเต้นและคิดถึงโอกาสที่จะทำให้ชีวิตเขาดีขึ้น ตกลงครับ พลตอบไปโดยไม่ได้คิดถึงผลที่จะตามมา ตอนที่สอง คืนแรกของหนังที่น่าสะพรึงกลัว เมื่อพลรับคำเชิญจากชายแปลกหน้า เขาจึงกลับไปที่โรงภาพยนตร์เก่าของเขา พร้อมกับหาทางในการเปิดเครื่องฉายหนัง และทำให้โรงหนังกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง เขาไม่ได้คิดถึงความเสี่ยงหรือความแปลกประหลาดของการตัดสินใจนี้ แต่คิดเพียงแค่ว่า โอกาสที่จะได้ทำอะไรที่ยิ่งใหญ่เท่านั้น กลางคืนมาถึง เมื่อเวลาหลังกินข้าวเย็น พลและเพื่อนๆในหมู่บ้านที่มาช่วยกันจัดเตรียมสถานที่ เริ่มเปิดเครื่องฉายหนังในโรงภาพยนตร์ที่มืดครึ้ม เครื่องฉายทำงานช้าๆ เสียงเครื่องยนต์ดังขึ้นทีละน้อย แต่พลก็ไม่รู้สึกกลัวอะไร เพราะเชื่อว่ามันแค่เครื่องเก่าๆที่ยังคงทำงานได้ เมื่อไฟมืดลง และหน้าจอเริ่มแสดงภาพ ภาพแรกที่ปรากฏขึ้นนั้น เป็นภาพของชายแปลกหน้าคนนั้น เดินผ่านหน้าจอในฉากที่มืดมิด ไฟในโรงหนังกระพริบเบาๆ และภาพของชายแปลกหน้าก็เริ่มจางหายไป แต่แล้วเมื่อหนังเริ่มดำเนินไปเรื่อยๆ พลก็เริ่มรู้สึกได้ถึงความผิดปกติบางอย่าง ภาพในจอเริ่มแสดงภาพของผู้คนในหมู่บ้าน ซึ่งไม่มีใครรู้ว่าเป็นภาพที่ถ่ายจากในช่วงเวลาที่พวกเขายังมีชีวิตอยู่ หรือเป็นภาพที่ถ่ายจากมุมมืดของโลกแห่งความตาย ภาพเริ่มทวีความน่ากลัวขึ้นเรื่อยๆ พลเห็นภาพของตัวเขาเองปรากฏขึ้นในจอ มันเหมือนกับว่าเขากำลังนั่งอยู่ในโรงภาพยนตร์แห่งนี้อยู่ ไม่ พลกระซิบออกมาขณะมองไปที่ตัวเองในจอภาพยนตร์ เสียงหัวเราะดังขึ้นจากมุมมืดทำให้พลสะดุ้งตกใจ หันไปมองรอบตัว และแล้วภาพในจอก็เริ่มบิดเบี้ยว บิดเบี้ยวเหมือนกับภาพในฝันที่เต็มไปด้วยความผิดปกติและความน่าสะพรึงกลัว เสียงหัวเราะจากชายแปลกหน้าดังขึ้นเรื่อยๆ จนทำให้พลเริ่มรู้สึกเหมือนกำลังจะถูกดึงเข้าไปในโลกของภาพยนตร์นั่นเอง เขาพยายามจะหยุดเครื่องฉายหนัง แต่ทุกอย่างกลับไม่เป็นไปตามที่คิด เครื่องฉายยังคงหมุนต่อไป ราวกับว่าอะไรบางอย่างที่มองไม่เห็นกำลังควบคุมมัน ทันใดนั้น ภาพของพลในจอก็เริ่มเคลื่อนไหว ร่างของเขาในภาพยนตร์เริ่มมองไปที่เขาในโลกจริง ดวงตาของตัวเองในจอภาพยนตร์กำลังจ้องมาที่เขาอย่างไร้ความเมตตา ราวกับว่าไม่ใช่เขาเอง ตอนที่ สาม การหายตัวไปของพล และการปรากฏตัวของผีจ้างหนัง ในเช้าวันรุ่งขึ้น ผู้คนในหมู่บ้านเริ่มพูดถึงการหายตัวไปของพล ไม่มีใครสามารถหาตัวเขาได้อีกเลย เขาเหมือนกับถูกกลืนหายไปในความมืดแห่งโรงหนังร้างนั้น ราวกับว่าเขากลายเป็นส่วนหนึ่งของภาพยนตร์ที่เขาเคยเปิดฉาย และในคืนถัดมา ก็เริ่มมีคนพบเห็นแสงจากโรงหนังร้างอีกครั้ง เสียงเครื่องฉายยังคงดังอยู่ในยามค่ำคืน แม้ไม่มีใครเข้าไปอยู่ในนั้นก็ตาม คนที่ผ่านไปผ่านมา ก็เริ่มได้ยินเสียงกระซิบแปลกๆ เสียงหัวเราะที่แฝงไปด้วยความเหี้ยมโหดจากภายในโรงหนังร้าง ทุกคนที่เข้าใกล้โรงหนังแห่งนี้ ต่างได้รับรู้ถึงบางสิ่งบางอย่างที่ไม่คุ้นเคย บางคนเชื่อว่า คนได้กลายเป็นผีจ้างหนังคนต่อไปที่ต้องตกอยู่ในโลกของภาพยนตร์นั้นตลอดไป